แย่แล้ว ดูเหมือนผู้เฒ่าโมเซียเจ้าจริง พลังของเขาเหนือจินตนาการของข้าไปมาก ร่างกายของข้าถูกพลังของเขากดดันจนไม่สามารถขยับได้เลย ท่านประมุข ท่านยังลังเลอยู่อีกหรือ ข้าควรทำยังไงดี อะไรนะ พลังข่มขวัญหายไปแล้ว ทำไมผู้เฒ่าถึงยืนนิ่ง สีหน้าของเขาดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัด
บ้าจริง นั่นใครกันแน่
เงานั่น หรือว่าจะเป็นวิญญาณเงา
อะไรกัน นั่นใคร
เงานั่นมาจากไหนกันแน่
วิญญาณเงา เป็นไปได้ว่า
ทุกคนดูนั่นสิ เงายัดใต้ผู้เถา มันคือวิญญาณเงา เจ้าไม่สามารถเห็นตัวเขาได้ แต่เห็นได้แค่เงา มีข่าวลือว่าเป็นวิญญาณหายากที่สามารถสังหารจากเงาได้ แม้แต่ผู้เฒ่าโม่เซี่ยยังไม่กล้าขยับเลย แบบนี้คนผู้นั้นมาจากไหนกันแน่
หลินเฟิง เจ้าหาคนมาช่วยงั้นหรือ
โม่เซี่ย ถอยซะ อะไรนะ เสียงของกงลาว ควบคุมสำนักของเจ้าให้ดี อย่าให้อารมณ์ส่วนตัวมาบงการตลอดเวลา สำนักยุนไห่จะยอมโดนเหยียดหยามแบบนี้ไม่ได้
กงลาว ขอโทษ ข้าใจอ่อนเกินไป ท่านประมุขเสียงนั้นเหมือนจะพูดกับท่าน ท่านรู้จักเขาไหม ไม่แน่ใจนัก แต่บุรุษผู้นี้ต้องเป็นปรมาจารย์ลับแห่งสำนักยุนไห่ของเราอย่างแน่นอน ท่านชู ข้าว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่จะตัดสินว่าหลินเฟิงมีความผิดโดยไม่มีหลักฐาน เอาล่ะ จบเรื่องวันนี้แค่นี้ ข้าจะสืบเรื่องนี้ให้ละเอียดอีกที เพื่อไม่ให้เป็นหนี้บุญคุณเจ้าและน้องสาวของเจ้า
ประมุขหนานกง ท่านหมายความว่าหยุนไห่จะไม่ยอมปล่อยหลินเฟิง
พี่ชาย
เจ้าหมอเนี่ยคือชูจั่นเพิง ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะดึงเขามาเกี่ยวด้วยได้ เฮ้อ ช่างน่าเบื่อ ถ้าเป็นแบบนี้อย่างน้อยก็ส่งผู้เชี่ยวชาญมาประลองกับข้าหน่อยสิ ข้าเบื่อจะตายอยู่แล้วน่า
ท่านชู ท่านเป็นหนึ่งใน8ขุนนางใหญ่แห่งอาณาจักรหิมะจันทรา ทำไมไม่ปล่อยให้พวกเขาฝึกฝนอีกหน่อย และค่อยประลองกันวันหลังล่ะ แต่ช่องว่างระหว่างท่านกับศิษย์ของสำนักหยุนไห่มันใหญ่เกินไป จบเรื่องวันนี้แค่นี้ หวังว่าท่านจะเข้าใจ งั้นไว้วันหลังแล้วกัน
แต่ประมุขหนานกง
พอได้หรือยัง คนจากสำนักห้าวเยื่อหยาบคายกันหมดเลยหรือไง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ